เอาละครับ สวัสดีครับ ผมบีเจม Basgamer นะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับเกม Dealer Life 2 นะครับ มันหนึ่งเกมที่มีคนแนะนำให้พี่มาเล่นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นเกมที่ใช้สมองพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วพี่จะทำเสียงแบบเนิบๆ เราต้องใช้สมองกับเกมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่อยากให้ทุกคนช่วยกันใช้สมองกับพี่ อย่างแรกเราก็ต้องเลือกตัวละครก่อนไอ้นี่คือตัวละครของเราใช่ไหมเนี่ย เอาให้เหมาะกับเราดีกว่า ชื่อว่าโอ้กุหลาบแดงครับท่านผู้ชม เฮ้คุณมาถึงแล้ว ลองดูก่อนสิไม่ต้องรีบนะฉันมั่นใจได้เลยว่าคุณต้องชอบ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยจำได้ไหมว่าคุณบอกว่าคุณไม่อยากอยู่แถวนี้แล้ว คุณอยากจะหนีออกจากย่านนี้ไปอยู่ชานเมือง นี่คือโรงรับจำนำของเราเอง เราจะรวยเละและย้ายออกไปที่นี่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะไม่มีหลังคาเนี่ยนะ เออ มันไม่มีหลังคาจริงว่ะท่านผู้ชม นั่นมันหลังคาพี่ดูดาว เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง ดีไหมล่ะ ดีก็บ้าแล้วเราไม่เคยเป็น dealer เลยต้องทำไงอะฉันมีสถานที่และ item แล้ว คุณก็แค่จำไว้ว่าซื้อถูกขายแพงแค่นั้น อยากจะซื้ออะไรบอกมา เรามีของประมาณ 6 ชิ้นนี้ครับไปดูกันเลย อยากได้อะไร สภาพแย่มากเป็นของแปลก เป็นหูฟังราคา 1,300 ตกลงกันหน่อยซิว่าจะเท่าไหร่ ฉันเนี่ย 1,300 เนี่ย ฉันจะไม่ขายแกหรอกนะ เพราะว่ามันราคาทุนจริงๆเนี่ย มันประมาณ 1,600 ดูเหมือนฉันเป็นคนโง่หรือไง ฉันว่ามันน่าจะประมาณ870 มึงบ้าหรือเปล่า ของแปลกสภาพแย่ก็จริง แต่มันหายากไม่ขาย เอารอบนี้มีแต่คนมาซื้อฉันเหรอเนี่ยกำลังจะซื้อสินค้าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้วทำไมอันนี้ขายดีจังวะเดี๋ยวไออีคนก่อนเนี่ยมันต่อเหลือ800กว่าๆใช่ไหมพี่ให้1,500อุ้ยไอ้นี่มันได้ราคาดีเว้ยเราต้องซื้อแพงกว่าดิวะเอ้ยเราต้องขายแพงดิวะเอางี้ เท่าทุน 1,300 ราคาสุดก็คือ 1,160 ยอมไหมไม่ยอมไปเอายอมก็ยอมไปยอมก็ยอมการมีผู้นำโชคอยู่ในร้านเนี่ยคุณจะเป็นเรื่องดีแน่นอนว่าโชคของเขาเนี่ยจะค่อยๆกลายเป็นของคุณหุ้ยจริงเหรอเอาของมาขายเหรอขอดูสภาพนี้สภาพแย่มากแล้วก็ความยากกับธรรมดาธรรมดามันเป็นเหมือนถ้วยใส่ปลาร้าอันนึงราคา75 ดอลแต่ราคามันน้อยเกินไปของเรามีอยู่4ชิ้นตอนนี้ ของดีๆทั้งนั้นแล้วจะเอาชามใส่ปลาร้ามามันจะไม่สนใจไปเถอะใส่หัวไปไอ้นี่คือก็โอเคนะเหมือนเป็นของแท้นะเนี่ยจริงๆแล้วไอเทมนี้เป็นของจำนำคุณไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่าตั๋วจำนำจะหมดอายุหากเจ้าของไม่มาไถ่ไอเทมนี้ก็จะเป็นของคุณอ๋อโอเค ให้ราคาเท่าไหร่200กว่า190ขาดตัว ตกลง ไปเยี่ยมจะมาซื้ออะไร ของดีสภาพดีมากเป็นทีวีจอแบนเฮ้ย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 ของดีขนาดนี้2,050มันจะได้ยังไง2,500ขาดตัวไม่ขายก็ไม่เป็นไรกูนั่งดูเองก็ได้2,200เหรอ2,200แต่มูลค่าประมูลประมาณ 1,900 ก็โอเคนะก็ โอเค2,200ก็2,200เราเอาเงินมาอัปเกรดตัวเองได้ด้วยเหรอ ว้าว มีอยู่10,000 กว่า อัปเกรดตัวเองดีไหมพี่ว่านะเราอัพ อย่างละหนึ่งเลย เราต้องมีความรู้ว่ะ มีสมบัติบางอย่างลองดูก่อนได้ไหม อุ้ยของดีนะเนี่ย โทรศัพท์มือถือสุดหรูผลิตเมื่อปี 2016 ความแปลกก็คือของแปลกอยู่สภาพดีมาก 5,000 Holy shit 5,000 เลยเหรอ ถูกใช้มาแล้วสภาพดีรู้ แต่มันมีคราบอะไรดำๆอยู่ตรงนี้เนี่ย แกไปทำอะไรมาหรือเปล่า ตอนนี้มันประมาณขอเลยแล้วกัน 3,050 ลดลงมาหน่อย สภาพนี้โอเคไหมพี่ว่าน่าจะขายแพง ดูจากสภาพนี้น่าจะขายแพง ตกลงก็ตกลงไป 3,000 ได้เรียบร้อย ไม่เอาอ่ะ อุ๊ยไอ้นี่น่าสนใจว่ะ หัวกะโหลกอันนี้ หัวกะโหลกคริสตัลไม่รู้ว่าของเก๊ของแท้ ของอะไรแต่ 2,600 เลยเหรอ ราคามึงโหดเกิน อ่ะกูลดเลย เหลือ 1,500 ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อก็ไป เอ้ยขายไม่ขายไม่ขายเอ้ยเชี่ยของปลอมบอกว่าทำไมมันปล่อยง่ายจังวะพี่ผายแล้วแล้วกูซื้อไปแล้วด้วยกูโง่หรือเปล่ารอบนี้ <laughs> ซ่อมไปหน่อยสิราคามันน่าจะดีขึ้นซ่อมอีก600เหรอเนี่ยค่าซ่อมใช้เวลาประมาณ5วันพี่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะขายดีกับโทรศัพท์เครื่องนี้ขายดีแน่นอน 100% อันนี้คือขึ้นแท่นเลยนี่คือของขายดีมาซื้อของมาซื้อของดูซิจำนวนเงินที่ให้มาซื้อไอ้เจ้านี่ที่จ่ายไปเท่าไหร่นะ 3,050 ใช่ไหมเอาเป็นว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันกำลังพุ่งทะยานสูงขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วให้ 5,300 4,100 4,100 จริงๆเราก็ได้กำไรมาประมาณพันกว่านะอ๋อ 4,200 ได้ไหม ทำไมราคามันตกไวจังวะ 4,200 โอเค 4,200 ได้กำไรมาประมาณพันกว่าโอเคโอเคโอเค <laughs> เฮ้ยมาซื้อของว่ะไอ้เจ้านี่เป็นคนที่หัวดีนะเนี่ยของในตำนานราคา 2,000 ด้วยยังไงให้เท่าไหร่ 2,900 ไม่มีทางไอ้นี่มันหัวแหลมเพราะนั้นแล้วพี่ให้ถ้า 2,900 เนี่ยมันยังแบบมันยังเพิ่มมูลค่าให้ต้อง 2,900 พี่ว่า 2,900 ไม่ได้ 4,500 3,100 บ้าหรือเปล่าของสภาพดีขนาดนี้ 3,100 บ้าหรือเปล่าใส่หัวไปเลยไม่ขายเว้ยสารยำ เฮ้ยเช็ดเคเอาไอคนนี้ต่อให้เท่าไหร่กี้มันให้ 3,100 ใช่ไหมพี่ลองให้สัก 3,500 ทำไมกูลดราคาวะไม่ 4,000 เหมือนเดิม 3,100 อีกแล้วแสดงว่าของชิ้นนี้มันราคาประมาณนี้อยู่พอสมควรนะเนี่ยเอางี้ ให้เลย 3,400 อ่ะ 3,500 สุดท้ายแล้ว 3,250 เหรอ 3,250 เชี่ยดีไหมวะ ไปมาซื้ออะไร กีตาร์ของดีโอเคกีตาร์นี้น่าจะราคาดีอยู่มูลค่าไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะแต่ที่รู้ๆเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะอัพราคาไปสัก 1,800 เอาไม่เอา 1,640 1,700 โอเค หมดเลยตอนนี้หมดสต็อกเลยมีเงินอยู่ 12,000 อัปเกรดร้านนิดนึงได้ไหม 6,000 <coughs> ไปเลย อัปเกรดร้านเรียบร้อย สภาพดีแต่ดูแบบธรรมดาเป็นของที่ระลึกปี 1990 ยิ่งเก่ายิ่งแพงโอเค พอได้ ต่อ <coughs> กูให้850 950กูให้900เอาไม่เอาไม่เอาก็เรื่องของมึงอะไรวะเนี่ย940กูให้900ขายไม่ขาย ก็ฉันจะไม่พอใจแล้วแต่ก็ยอมรับได้โอเค900ดีมาก 2,300 เหรอราคาประมูล 2,300 ใช่ไหม ของแปลกอย่างงี้ 2,300 พี่คงจะซื้อให้ไม่ได้แต่ของสภาพมันแย่นะเราอัปเกรดสภาพได้ 2,000 ไป 2,500 2,500 บ้าหรือเปล่า 2,500 ไม่รู้ว่าสายขาดหรือเปล่าเนี่ยใส่หัวไปกูไม่ซื้อของมึงแพงเกินไปอีเวน ปืน ลายมหาการแล้วทีเนี้ย เรามาดูสิ ผู้เชี่ยวชาญของคุณได้ดูไอเทมอย่างคร่าวๆแล้วเราคิดว่า ค่อนข้างจะมั่นใจว่าราคาจริงๆมัน 2,800 มาจำนำใช่ไหมมาจำนำใช่ไหมเอาไป1,000 เดียว1,160ได้ไหม1,100ให้1,100ไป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 ของจำนำนี่ทำไงได้เอามาซื้ออะไรคะมาซื้ออะไรตกหลุมรักไอเทมชิ้นงามนี้ ว้าวจ่ายไป190ดูซิมันจะซื้อเท่าไหร่ราคาประมูลประมาณ225 250ได้ไหม ไปปัดกวาดเช็ดถูแป๊บเดียวก็ดูดี ได้เพิ่มมา 32% ว่ะได้แต่ได้กำไรน้อยว่ะพวกราคานี้แม่งได้กำไรน้อยมากเฮ้ยพอมันปัดกวาดเช็ดถูไปแล้วดูสภาพดีมากท่านผู้ชมราคา up เลยราคา up 4,000 กว่าว้าวโอเคเอาของมาขายแล้วเป็นตู้เย็นสภาพดีเลยโอเคอยู่ราคา 2,000 กว่าไอเทมนี้เป็นของปลอมลูกค้าที่มีความสามารถจะจับได้และปฏิเสธในการซื้อไอเทมนี้ไอเทมนี้เป็นของปลอมเหรอมันเป็นของปลอมฉันจะโทรแจ้งตำรวจ จบมาเอาอะไรมาขายอีก ห้องน้ำสะสมห้องน้ำสะสมเป็นลูกกบเนี่ยนะของแปลกดีนะก็โอเค ราคา500กว่ามูลค่า500ฉันมั่นใจตกลงกันใน ไม่ฉันให้330เอาไม่เอา เอาเถอะ330ดีมากเรามาดูกันอยากซื้ออะไร กะโหลกอันนี้ราคา 4,000 กว่าเอาขายออกแล้วเว้ยกะโหลกนี้ดูดิ กะโหลกนี้อยู่ในสภาพดีมีความมนต์ขลังขอ 5,000 จบ 4,000 เหรอจริงๆเราขาย 2,000 กว่าแล้ว 4,000 4,100 ได้ไหม 4,100 ก็ได้ขอต่อนิดนึง 4,115 เอ้ย 4,150 ได้ไหม โอเค ว้าวเกือบเท่าตัวขายได้เกือบเท่าตัวสภาพแย่มากแต่เป็นของแปลกเฮ้ยแต่ยิ่งเก่ายิ่งแพงอย่างบอกแล้ว เท่าไหร่ดีให้400เชี่ยแม่งตีราคามาตรงเป๊ะเลยนี่คงจะให้นี่450เอาไม่เอาไม่เอาก็ไป400ไอ้นี่แม่งยืนการว่ะ เอายอมก็ได้เหี้ย465ก็ได้โอ้ดาบหายากสภาพแย่มากเป็นอาวุธของจริงของปลอมปะเช็คหน่อยดิราคาประมาณ 3,700 ราคาแม่งแพงอยู่นะ 2,600 เหรอ ที่มั่นใจไว้ ให้ 2,500 โอเคหมดแล้วนะตอนนี้กูหมดแล้วนะสภาพหายากดูดีอยู่แต่เงินแม่งโอ้โหหลีชีดเป็นเขายังคิดว่าของปลอมเลยอันนี้สภาพของปลอมใช่ไหมไปเลยของปลอมเอเวนไป ราคาสภาพดีนี่คือเช็คเรียบร้อยแล้วอันนี้คือของแท้ยังไงก็ของแท้แน่นอน 100% อ่ะขายหน่อยเว้ย เราจ่ายนี่ขอได้ไหมขอสัก 1,100 กูน่าจะต่อให้เยอะกว่านี้วะ <laughs> ทำไมมันง่ายดายจังวะเฮ้ยช่างซ่อมเพิ่มราคาแล้วท่านผู้ชม คันธนะผมขายได้10,000 กว่า แต่ต้องเพิ่มมาอีกหน่อยนะน่าจะขายได้ประมาณสัก 12,000 13,000 น่าจะ work อยู่อ้าวนิดนึง มาซื้ออะไรกำหมัดมาเฮ้ยมูลค่าตอนนี้นะมูลค่า 11,000 เราซื้อมา 5,600 นะ ไอ้นี่มีเงินหนา น่าจะมีเงินหนา อย่าเกินตัวไอ้บัส 25,000 26,000 ไป เฮ้ย เชี่ยได้มาประมาณ100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยไปดิก็ใส่หัวไป คันตนะ คันตนะกูออกแล้วดาบดีไอ้นี่ของแท้แน่นอน 100% ครับคันตนะของแท้ครับ ทำไมมึงต่อราคาตกลงวะมูลค่ามันสูงนะมึงคันตนะมึงต่อราคาประมาณนี้เหรออย่ากดราคากู กูให้ 16,000เอาไม่เอา 16,000เอาไม่เอา เอาอะ <laughs> โอเคยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมตามนะครับยังไงติดตามกันต่อไปกับ Basgamer เกมนี้แม่งเพลินว่ะสนุกว่ะ ชอบว่ะชอบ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 แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ